คลิปนี้เราไปฝึกการ gen รูปกันอีกนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ไปที่ BigBot University นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยใครที่เขียนคำสั่งไม่เป็นเนี่ยเราให้ AI เนี่ยเป็นคนสร้างคำสั่งได้นะครับ โดยวันนี้เราจะทำหุ่นยนต์ robot เนาะเอาง่ายๆนะครับสบายๆ แต่ถ้าเกิดใครมีไอเดียอะไรเพิ่มเติมก็สามารถลองดูได้นะครับ วันนี้เราจะทำหุ่น robot นะครับ แล้วเราบอกว่าให้ robot เนี่ยอยู่กับผู้คนนะครับ แล้วก็ฉากเนี่ยอาจจะให้อยู่ในเมืองก็ได้ อยู่ตรงไหนก็ได้ อันนี้เราเพียงให้ AI เนี่ยเขารู้ว่าเราต้องการอะไรนะครับ แล้วตัว AI ตัวเนี้ยเขาก็จะ gen ข้อความออกมาเลยว่า มันควรจะเป็นข้อความแบบไหน เป็น prompt แบบไหนที่จะไปใช้นะครับนะเราก็ gen ออกมานะครับ อันนี้เรียนรู้ได้นะครับ ในระบบของ AI มีให้เรียนนะครับอ่ะตอนนี้ได้มาแล้วนะครับเห็นไหมโอ้โห เราใส่เป็นสองสามตัว แต่ว่า AI เอาให้เราแบบครบถ้วนนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ไปที่เครื่องมือ AI นะครับ วันนี้ผมจะใช้ตัว Mixer นะครับ Mixer เริ่มต้นเราก็ paste ข้อความที่เรา copy มาใส่ลงไปนะครับ จากนั้นเราก็เลือกรูปแบบของภาพนะครับจำนวนรูปแบบเป็นอย่างไร อันนี้ดูแล้วก็ฝึกฝนไปได้เรื่อยๆ เดี๋ยวคุณจะรู้เองว่าค่าตัวไหนมันเป็นอย่างไรอย่างไร ออกรูปเป็นแบบไหน ตอนนี้ผมเอารูปแนวตั้งนะครับ แล้วก็ gen นะครับ มันก็จะออกมา 3 รูปนะครับ นี่นะครับทุกคนนะ ตอนนี้มันเก็บไปในอัลบั้มเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปเอารูปนี้จากอัลบั้มนะครับ อัลบั้มที่เรา gen เมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นน่ารักน่ารักหน่อยนะครับ แต่ว่าใครที่มีไอเดียเนี่ยโอ้คุณสามารถแบบสาธยายได้เต็มที่นะฮะ อันนี้เราก็ส่งรูปนี้เข้าไปที่ไลน์นะครับ รูปที่เราต้องการ แล้วก็มันก็ พอไปที่ไลน์แล้วเราก็สามารถเซฟได้เลยนะครับ ทุกคนง่ายมากฮะ นี่คือ Ai BigBot ครับ บอกทุกคนนะครับว่าสมัครฟรีนะฮะ สามารถทดลองใช้ได้ ส่วนใครอยากจะเรียนเพิ่มเติม อยากจะได้เครื่องมือเพิ่ม มันก็จะมีฟังก์ชันของมันเพิ่มขึ้น รวมทั้งวิธีการนะฮะสร้างรายได้กับ AI ตัวนี้ด้วย ตัวนี้เนี่ยเขามีวิธีการด้วย ใครอยากรู้สมัครฟรีก็มาครับ แล้วก็เรียนรู้ที่กลุ่มงานครับ